ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอ บานเต้าซึ่งทำจากไม้สักเก่านะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่ร้านนิชาเองนะคะ ลูกค้า สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สีสันก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ คือไม้เก่านะคะ ลูกค้านะ ไม้เก่าความสวยแบบระดับนี้นิชาถือว่าค่อนข้างสวยมากถึงมากที่สุดนะลูกค้า อ่าเราจะทำอ่าสองชั้นนะคะสำหรับเต้านะคะสองชั้นแล้วก็อันนี้ก็คือความสูงชุดนี้จะอยู่ที่สองเมตรนะคะ ลูกค้าสองเมตรแปดเต้านะคะ ชุดนี้นะคะสองเมตรแปดเต้าคืออ่าบานหน้าต่างที่ว่าค่อนข้างสูงสูงหน่อยนะคะ ลูกค้ามันก็จะอ่าเวลาเราเปิดอ่าติดวีโก้ก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ลมแบบรับลมได้แบบเต็มที่นะคะ ลูกค้าสำหรับความสูงนะคะ ระดับนี้นะคะ อ่า ต่อมาเราจะมาดูหน้าต่างกันนะคะ ลูกค้านะ หน้าต่างนะคะ ลูกค้านี่เรามาดูใกล้ๆกันอย่างนี้ก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนิชาปรับแสงหน่อยนะคะ ลูกค้าอันนี้อ่าแดดมาพอดีไม่ต้องปรับละ อันนี้จะเป็น โอ้โหยามต้องแสงแดดก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างขนาดเอ่อสี่สิบคูณร้อยนะคะ ลูกค้านะสี่สิบคูณร้อยก็จะอยู่ที่หกเต้านะคะ ลูกค้าหน้าต่างนะคะ อ่า ส่วนอันนี้ก็จะจะอยู่ที่เอ่อประมาณห้าสิบห้าสิบห้าสิบอาจจะอยู่ประมาณเอ่อเมตรแปดสิบไม่แน่ใจนะคะ ชุดนี้ไม่รู้เท่าไหร่ชุดนี้ <laughs> ไม่ได้วัดลืมนะคะ ลูกค้าอ่ะนี่นะคะจะก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะสำหรับอ่าบานไม้สักเก่านะคะ ลูกค้านี่นะคะ ครับผมว่า
ตลับเมตรอยู่ไหนพี่
ตลับเมตรพี่นี่เอาวางไว้แถวนั้นอ่ะเออพี่พี่นี่เอาไปวางไว้ที่ฝานู่นเลยไปเอาเลยเนาะฝาหน้าบ้าน หน้าร้านอ่ะอ่ะต่อมาก็จะเป็นประตูนะคะ ลูกค้านะประตูหกเต้านะคะ ซึ่งเป็นทำจากอ่าไม้สักเก่านะคะ ลูกค้านะนี่เรามาดูเต้ากันใกล้ๆเลยนะคะ ลูกค้าลวดลายของเต้านะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือเต้านะคะอ่าบานไม้สักนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็อ่าทักนิชาได้นะคะสำหรับอ่าแปดสิบสองเมตรนะคะสำหรับแปดสิบสองเมตรก็แปดสิบสองเมตร ราคาก็จะอยู่ที่ เอ่อ สองพันแปดนะคะสำหรับไม้เก่านะคะ ลูกค้านะ สำหรับไม้เก่าอยู่ที่สองพันแปดนะคะ สำหรับประตูนะคะ สำหรับหน้าต่างอุ้ย โทษโทษโทษบ้าละ เบอร์หมดละอันนี้คือตัวนี้นะคะ ห้าสิบสองร้อยเนี่ยนะคะคือสองพันแปดนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะ ห้าสิบสองสองเมตรนะคะสองพันแปด ส่วนอันนี้จะเป็นแปดสิบสองเมตรนะคะ แปดสิบสองเมตรคือประตูซึ่งจะอยู่ที่อ่า ห้าพันนะคะลูกค้าบานละห้าพันนะคะ สำหรับบานไม้เก่านะคะ อ่าแล้วก็เราทำเป็นชั้นสองชั้นอย่างนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้านะ นี่นะคะเราทำสองชั้นสวยๆอย่างนี้เลยนะคะให้เลยนะคะ นี่เต้านะคะเต้าซึ่งเป็นไม้แผ่นเดียวนะลูกค้านะนิชาไม่ได้เพาะนะคะนิชาบอกเลยว่า คุณได้รับไปคือบานละห้าพันนี่คือเป็นไม้แผ่นเดียวนะคะ ของเราไม่ได้เพาะไม้นะคะ เราเน้นเลยรายการไม่เพาะไม้นะคะลูกค้า อ่าถึงจะเป็นเต้าเล็กก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะคะ เป็นไม้แผ่นเดียวไม่มีการเพาะนะคะลูกค้า นะคะ เราจะเน้นความสวยและก็ความคงทนนะคะลูกค้า เราจะไม่เน้นความที่แบบว่าเอ่อมาเพาะแล้วไม้ลูกค้าก็มีปัญหานะคะเดี๋ยวก็แตกนะคะเดี๋ยวก็แยะเดี๋ยวก็แตกอะไรประมาณนี้นะคะลูกค้านะ ฉะนั้นเรา เป็นไม้ไม่เพาะนะคะเพราะว่าที่ร้านเราไม้เยอะมากนะคะลูกค้านะ ไม้ที่ร้านเราเต็มร้านนะคะสำหรับไม้สักนะคะนี่จะไปรื้ออีกสามหลังสี่หลังนะคะลูกค้า ก็คือเยอะมากเราจะไม่มีการเพาะไม้แน่นอนนะคะลูกค้า ขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะลูกค้า บ๊ายบายค่ะ